แล้วเบนอยากรู้เรื่องความกล้าของการออกมา call out ออกมาแบบอนุรักษ์เงี้ยของทรายอะค่ะ การออกมาพูดอย่างเงี้ย มีผลกระทบกับคนในครอบครัวไหมคะว่าแบบเฮ้ยอย่าไปแบบไฟท์กับเจ้าหน้าที่อะไรอย่างเงี้ย
ทรายคิดว่าความจริงของสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันเป็นสิ่งที่เราหันเราไม่มองไม่ได้ครับ
ค่ะ
มันมีผลเสียมากกว่าถ้าเกิดเราไม่พูด จริงๆครับ
อืม
เพราะว่าประเทศไทยมีอุตสาหกรรมใหญ่เยอะ
ค่ะ
แล้วอุตสาหกรรมพวกนี้บางทีเขามีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม มันเป็นหน้าที่ของเราที่จะพูดในสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นกับกับประเทศเรา เพราะว่าถ้าเกิดมันถ้าเกิดเราไม่พูดอะผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นต่อสิ่งแวดล้อมต่อสังคมเอ่อพี่พอทราบไหมว่าคนที่กลุ่มคนที่จะรับผลกระทบจากสิ่งแวดล้อมภัยภาวะโลกร้อน กลุ่มแรกก็คือกลุ่มเกษตร
อา
ถ้าเกิดฤดูฝนฤดูร้อนมันไม่ไปตามจังหวะของเขา พืชผลของเขาก็เสีย
อา
นั่นก็คือกลุ่มเศรษฐกิจแรกแล้วที่โดนผลกระทบ คนที่อยู่ข้างข้างชายหาดที่ตกปลา
อา
คนที่อยู่ในพื้นที่ที่มันไม่ปลอดภัย น้ำท่วมบ้าง ปลาน้อยลง ทะเลเป็นพิษ
อ๋อ
นี่คือกลุ่มเศรษฐกิจที่มันจะกระทบพวกเราหมด เลยจริงๆทรายว่าสิ่งที่ทรายพูดอะแม้ว่ามันฟังดูแรง ผลกระทบมันน้อยมากกว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นถ้าเกิดเราไม่พูดเลยครับ
ไม่เคยนึกว่าแบบ เฮ้ย ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆ คือคนที่กระทบคือภาคเกษตรกรรม ซึ่งจริงๆเราแทบจะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของคนในประเทศที่ต้องพึ่งพาคนกลุ่มนี้ด้วยซ้ำ
เศรษฐกิจของประเทศไทยมาจากสองแหล่ง เรื่องหลักๆก็คือเรื่องของเกษตรกับเรื่องของการท่องเที่ยวใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าก็อยากลองพิจารณาให้คนจินตนาการว่าถ้าเกิดเกษตรมันมันไม่ออกผลตามที่เราต้องการทางเศรษฐกิจ ราคาของทุกอย่างมันก็จะเพิ่มขึ้นไหมครับ หลังจากนั้นธุรกิจเศรษฐกิจมันก็จะแย่ลง
อืม อืม ค่าครองชีพก็สูงขึ้นอีก
การที่จะมีสุขภาพที่ดีมันก็ต้อง เราก็ต้องเป็นคนรวยที่จะมีได้อะ
อืม
ซึ่งนั่นไม่ใช่แบบโลกที่มันแฟร์สำหรับทุกคน เพราะการที่จะมีสุขภาพดีมันคือสิทธิของมนุษย์ การที่เราจะมีอากาศที่สะอาดที่ไม่มี พี เอ็ม ก็เป็นสิทธิของมนุษย์เหมือนกัน
อืม
แต่เราแค่ดูเรื่องของเกษตร เรื่องของอากาศ
อืม
มันก็คือการละเมิดสิทธิแล้ว แล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็ เนี่ยฮะ แต่มันก็ก็จะจะกระทบเศรษฐกิจของคน แล้วมันก็จะทำให้สังคมไม่น่าอยู่